ความน่ารักของสองบอสนะคะ สำหรับบอสนุ บอสนก หมอลำเสียงวิหคค่ะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะ ทางด้านบอสนุ หมอลำเสียงวิหคนะคะ เพิ่นออกมาโพสต์นะคะ หลังจากที่ 3 มื้อต่อกันไปนี้ เพิ่นบ่รับงานพี่น้อง หยุดเพื่อครอบครัวเสียงวิหค หยุดเพื่อองค์กรของเพิ่นได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ก่อนปีใหม่ พี่น้อง ความน่ารักของทั้งสองบอสนะคะ ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ บอสนุบอกว่า ตื่นมาเห็นศิลปินและทีมงานหลายๆ แผนกมาโพสต์ ได้กลับบ้านอยู่ร่วมกับครอบครัว บางคนพาครอบครัวไปทานข้าว บางคนกลับบ้าน แต่พักผ่อนจับกลุ่มปิ้งย่าง ดูมีความสุข เว้นไว้ 4 วัน ไม่รับงาน ยอมเสียรายได้ ยอมโกหกเจ้าภาพว่าเราติดแล้ว ให้เลือกวันอื่น ไว้เพื่อทีมงานทุกคน เพราะทุกคนเหนื่อยตั้งแต่ซ้อม 2 เดือนครึ่งแบบเต็มๆ และออกงานยาวมาแบบไม่ค่อยมีวันว่าง แต่สิ่งได้มาคือเห็นทุกคนมีความสุข ได้พักผ่อน ได้ผ่อนคลาย เราก็มีความสุขตามไปด้วย คิดถูกจริงๆ ที่ทำแบบนี้ เงินถ้าหมดเราก็หาใหม่ได้ แต่ความสุขแบบนี้มันหายาก ในระหว่างเส้นทางที่เราเดิน 8-9 เดือนต่อปี ตักตวงเอาความสุขกับครอบครัวให้มากๆ นะทุกคน แล้วเรากลับมาสู้ต่อกับงานที่เรารักแบบยาวๆ ข้ามปี ว่าซั่นพี่น้องคะ นี่คือทางด้านบอสนุเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ พี่น้องคะ มิหนำซ้ำ งานนี้นะคะ ศิลปินทุกคนกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ ชาร์จพลังเติมเต็มให้กับตัวเองเพื่อที่จะกลับมาสู้ในช่วงปีใหม่แฮงคักพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นหลายๆ คนนะคะ เดินทางกลับบ้านจับกลุ่ม พาพ่อแม่พี่ พาพ่อพาแม่ พาพี่พาน้องไปกินข้าวทานอาหาร หรือว่าร่วมกิจกรรมกับครอบครัวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง รวมไปถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ก็เช่นกันพี่น้องคะ ทางด้านย่าลำนะคะ ย่าลำดวนนะคะ ได้ชวนหลานสาวนะคะ กลับสารคามบ้านเกิดค่ะ เพราะว่าอีหล่าน้อยก็บ่ค่อยมีเวลาคือกันพี่น้องคะ ไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่างานออกยาวเลยเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ หลานสาวกลับบ้านเกิดไปเติมเต็มหรือว่าไปเพิ่มพลังบ้านเกิดเจ้าของค่ะ นี่คือความน่ารักของหมอลำเสียงวิหคพี่น้องค่ะ เพิ่นยอมเสียสละรายได้ 3-4 มื้อ เพื่อสิให้ ความสุขกับองค์กรของเพิ่น ได้กลับไปบ้านไปเติมความสุขให้กับตนเอง ให้กับครอบครัวนะคะ แล้วศิลปินหลายๆ คนค่ะ ก็ได้เดินทางกลับบ้านนะคะ คือความน่ารักของบอสนุ บอสนกพี่น้องคะ บอกได้เลยว่าสองบอสผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ ความคิดของเพิ่นแต่ละคนนี่สุดยอดมากๆ พี่น้อง สำหรับบอสนุกับบอสนกต้องยอมรับนะคะ ว่าเพิ่นเป็นคนมีจิตใจดี แล้วก็คิดไตร่ตรอง คิดถ้วนถี่แล้วว่าต้องให้น้องๆ เพิ่นได้มีเวลาพักผ่อนของเพิ่นนำนะคะ แล้ววันพักผ่อนของน้องๆ แม้กระทั่งวันพักผ่อนของสองบอสเอง บ่ว่าสิเป็นบอสนุ บอสนกนะคะ ก็ได้ให้ความสุข ได้เติมพลังกับครอบครัวนะคะ ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็เดินทางกลับบ้านนะคะ อยู่กับครอบครัวแบบมีความสุข บอสนุก็เช่นกันพี่น้องคะ นี่คือความน่ารักของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ที่เพิ่นได้วางมาตรการเอาไว้ว่าเฮ็ดแบบนี้ ทำสิ่งนี้ แล้วทุกสิ่งอย่าง สิ่งที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำ นั่นคือความสุขทางใจของเพิ่นพร้อมพี่น้องคะ แล้วศิลปินที่อยู่ในองค์กรของเพิ่นต่างก็มีความสุขไปนำพี่น้อง แล้วอีหล่าน้อยของเฮานะคะ น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ก็เช่นกันพี่น้อง ได้กลับบ้านกับย่าลำค่ะ แล้วต่อมาก็ยังได้มีประเด็น มีกระแสพี่น้อง สำหรับวันพักผ่อนของบอสนกพงศกร ก็ยังมีประเด็นขึ้นมานะคะพี่น้อง ซึ่งยายสิทธิ์เองก็ได้ทำข่าวไปแล้วนะคะ ก่อนหน้าสู่พี่สู่น้องฟังไปแล้วนะคะ ทางด้านบอสนกพงศกร หลังจากที่ได้หยุดยาวๆ แล้วนะคะ เพิ่นก็ได้เดินทางไปเที่ยว แต่ไปเที่ยวบ่มีลูกไปนำ ก็กลายเป็นกระแส กลายเป็นประเด็น ขัดความสุขเพิ่นอีหลี จนว่าทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะ เกี่ยวกับประเด็นนี้พี่น้องคะ โอ้ย จักอีหยังกะด้อกะเดี้ย สำหรับบอสนกพงศกรพี่น้อง กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันที จนว่าบอสนุเพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้องบอกว่า ขนาดหยุดให้ความสุขกับครอบครัวกะด้อก็ยังมีประเด็นนะคะ สำหรับบอสนกพงศกร กระดิกโตบ่ได้ค่ะ นี่ล่ะคนดังพี่น้องค่ะ ถือว่ามีคนสนใจ มีคนใส่ใจนะคะ แล้วเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ทางด้านบอสนุเพิ่นได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับคอมเมนต์ที่บอกว่า พ่อจ๋าพงศกรทำไมไม่เอาลูกไปเที่ยวด้วย ทำไมไม่ชอบเอาลูกไปด้วยนะคะ แล้วบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงแล้วล่ะพี่น้องคะ ออกมาเว้าให้พี่น้องฟังแล้วล่ะว่าเป็นอีหยัง พอบอสนก ว่าเป็นอีหยังอีหล่าน้อยจั่งบ่ได้ไปนำนะคะ หลายคนก็รู้แล้ว แต่บางคนจับผิดก็ได้แต่จับผิดนั่นแหละพี่น้อง แล้วบอสนุนะคะ เพิ่นก็ออกมาบอกว่า โอ้ย อีพากต้มปอดมึงเอ้ย ว่าซั่น จะแม่นทำลายความสุขเขาซะ อีผีลากไส้มึง กูสูน ว่าซั่น อันนี้คือทางด้านบอสนุพี่น้องออกมาโพสต์เกี่ยวกับคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง คอมเมนต์ที่ออกมาเว้าถึงบอสนกพงศกรที่บ่เอาลูกไปนำนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เอาลูกไปนำ แต่จริงๆ แล้วบ่แม่น อีหล่าได้กลับบ้านกับย่าลำกลับสารคามนะคะ แยกย้ายกันเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวที่ทุกคนหาความสุขใส่เจ้าของนั่นแหละพี่น้อง ไผอยากไปหยังก็ไป แล้วทางย่าลำเพิ่นก็เลยได้ชวนหลานกลับบ้าน กลายเป็นประเด็น กลายเป็นกระแสพี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วทางด้านบอสนุเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ทางด้านหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เพิ่นได้จัดขึ้นให้ทางลูกน้องเพิ่นนะคะ ได้มีวันพักผ่อนยาวๆ ไปเติมเต็มความสุขให้กับตนเอง ให้กับครอบครัว สิ่งดีงามที่ทั้งสองบอสเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างขึ้น ถือว่าสุดยอด ถือว่าเป็นสองผู้นำที่ยิ่งใหญ่อีหลี ถือว่ายอมเสียสละรายได้ของเจ้าของนะคะ เพื่อที่สิให้น้องๆ เหล่านั้นได้กลับบ้าน ได้เติมความสุขให้เจ้าของ นี่คือความน่ารักของบอสนุ บอสนก ที่ยายสิทธิ์ได้นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นความคิดที่สุดยอดมากๆ สำหรับสองบอสนะคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ขอฝากเรื่องราวที่น่ารักน่ารักของทางด้านหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ